สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
จังหวัดจันทบุรีแจ้งว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาบริเวณหมู่ 8 ตำบลปัทวีได้มีน้ำป่าไหลหลากและล่าสุดไหลเข้าท่วมฝายทุ่งผีหมู่ 6 ตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมวลน้ำกำลังไหลไปยังพื้นที่ล่าสุดโครงการชลประทานตราดแจ้งปริมาณฝนจากจุดวัดต่างๆของคลังข้อมูลพบมีปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงสูงมากประกอบกับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆของกรมชลประทานมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นมากทุกอ่างเต็มความจุแล้วและน้ำได้ไหลล้นทางระบายน้ำล้นสปิดเวย์แล้ว ขอให้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งและน้ำป่าไหลหลากทั้งนี้โครงการชลประทานได้ร่วมกับนายอำเภอเขาสมิงมีการแจ้งเตือนทางเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยแล้ว ขณะที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วได้ออกประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักค้างแรม ด้วยอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วจังหวัดตราดพิจารณาแล้วในห้วงระยะเวลา 2-3 วันที่ผ่านมาได้เกิดสถานการณ์ฝนตกชุกหนักติดต่อกันหลายคืนทำให้ปริมาณน้ำฝนมีจำนวนมากและเกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมีปริมาณสูงขึ้นและมีสีขุ่นแดงเพื่อให้การท่องเที่ยวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับสภาพอากาศรวมทั้งให้มีความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวทุกคนเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองและความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวดังนั้นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 25 และ 35 วงเล็บ 4 แห่งพรบอุทยานแห่งชาติจึงขอปิดแหล่งท่องเที่ยวบริเวณโซนบริการที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วและบริเวณโดยรอบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง